แผ่นแผ่นดินไหวครับ พี่น้องแผ่นดินไหวครับ
โอ้เวียนหัวเลย
ผมก็ นี่ครับเบื้องน้ำครับกับเพื่อมใหญ่เลยครับ นี่คือแผ่นดินไหวครับ
เออแผ่นดินไหวว่ะ เฮ้ยมันมันเคยเป็นแล้วเหรอ ฮะไอแอนมันเคยเป็นแบบนี้แล้วเหรอ เออเราก็นึกว่าเราเวียนหัว
อันนี้แผ่นดินไหวเนาะ
เออแผ่นดินไหว
อันนี้ฮะในรอบห้าปีเหรอ
โอ้ยได้เป็นสิบหรือมั้งน่าจะเป็นสิบแล้วแหละ
โอ้ เราก็นึกว่าเฮ้ยบ้านโยกเปล่าบ้านโยกเปล่าวะ
ในในรอบห้าปีนี่เหรอ
สิบปีประมาณสิบปี
โอ้
โอ้แผ่นดินไหวเว้ย
นู่นช่างบอกว่าคนพื้นที่บอกว่าน่าจะประมาณในรอบสิบปีครับแผ่นดินไหว
ว่าน <laughs> กูวิ่นหัวอยู่
ข่อยก็ว่าอ๋ออ๋อ
โอ้น้ำในบ่อ
ข่อยว่าก็โยกแห้งเถอะว่าก็ว่า
อืม
ดูน้ำในบ่อครับกระเพื่อม
เนี่ยดูน้ำในบ่อดินวด
ทำไมฮะ
ก็แผ่นดินไหวไง ก็หนูก็นึกว่าบ้านหนูเวียนหัวบ้านมันโยกหนูนั่งอยู่กับฉลาดเลยแล้วแล้วแล้วพอดีแอมร้องบอกให้ดูน้ำในบ่อเนี่ยก็ดูดิเนี่ยฉลาดมันถ่ายไว้เนี่ย
ก็ พี่นั่งนั่งนั่งดูรถเมื่อกี้ทำไมมันเอียงมันสั้นสะเทือนเลยว่าเฮ้ยมันโยกไปโยกมาแบบไอ้นี่เดี๋ยวเฮ้ย
เอาเหรออยู่ที่นู่นก็เป็นเหรอ
อยู่ไอของของชิดอยู่จังหวัดอะไรฮะของ
หนวดอยู่ที่ไหน หนวดอยู่ที่ไหน
แล้วอยู่แมคโครนี่แหละจอดอยู่แมคโครบางนานี่แหละ
เออเอาบางนาก็เป็นเหรอ
อ่า
เอออยู่นี่ก็โยกเหมือนกันนะชิด
เนี่ยโยกแรงน้ำจนสะเทือนเลยอ่ะ
เออ มันโยกเลยไง มันโยกเลยไง
โอ้อยู่
เนี่ย
รถมันใครจะโยกรถเลยอะเฮ้ยพี่ยังดูเฮ้ย
หนูหนู
เฮ้ยทำไมมันรถมันโยกเลยวะ
เออ หนูน้ำดูน้ำฉลาดดูเด้อ
เออ
นี่เพิ่งนิ่งเนี่ยยังไม่นิ่งเลยเนี่ย
เออมันยังเพิ่งนิ่งเนี่ย
ยังไม่นิ่ง
เวียนหัวเลยนะเหมือนเวียนหัวเลย
เออเวียนหัวเวียนหัวจะอ้วกเลย
เออเนี่ยน้ำยังกระเพื่อมอยู่ครับ
นั่งอยู่นี่หนูว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลาดบอกบ้านโยกบ้านโยก
เออสองรถเหมือนกันเลยวะ
หน่วยว่ารถโค้งเค้งโค้งเค้งอยู่
อยู่อยู่ อยู่แมคโครจังหวัดอะไรวะจิต
เอากับบางหน้าดิ
กระบางนาเหรอ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการสุพรรณเป็นเหมือนกันเลยเว้ย
สะเทือนมันโยกไปไอ้พักเลยนะ
เออ เออเนี่ยเนี่ยพักหนึ่งเนี่ยยังไม่หายเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำยัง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 นอง
อืมพักหนึ่ง เริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมันมันน้ำมันแรงไง
เมื่อกี้มันแรงนี่ก็โยกไปโหเวียนหัวเลยพี่ตกใจเฮ้ยใครมาเที่ยวรถกูวะมองดูไม่มีนะ
เออแรงเลยอ่ะ เออแปลกไม่เคยเห็น
บอกโยกอะตอนแรกนั่งด้วยดีไม่มีอะไรไง
เออเวียนหัวที่หายเลยหนูนั่งหนูนั่งอยู่หนูเดินไปไหนไม่ได้เพราะหนูเวียนหัว
เออเวียนหัวเมื่อกี้พี่ยังเวียนหัวเลยมึนเลยก็เฮ้ยอะไร
เออ
อันนี้เริ่มเบาเริ่มเบาแล้ว
อันนี้เริ่มเบาละ
นี่ปกติแล้วปกติแล้วเมื่อกี้มันแรงไง
อืม
มันแรงเลยอะ
แรง
นี่ครับ อาการนิ่งๆ แบบนี้ครับ ถ้าว่ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวกับสินน้ำกับสินิ่งอยู่แบบนี้ครับ เมื่อกี้น้ำกับเพื่อมยังแห้งนี่แสดงว่าแผ่นดินไหวครับผมมึนๆหัวงวงงวงงวงท่านเศร้าอยู่นี่ครับ เกมมะขามานกับตับมังฮุงแก้วินกันครับผมมาเด้อครับกินข้าวครับ